ขอเปิดโชคเปิดลาภเด้อปู่เด้อ มาครับวันนี้ปังต่อเลยวิ่งลูดอย่าลืมนะครับทุกท่านนะ วิ่งลูดนะวิ่งลูดนะ สวัสดีครับพี่ลุงครับวันนี้เน็ตปกติเนาะ เห็นแล้วครับเห็นแล้วสวัสดีครับแป๊บหนึ่งนะครับทุกท่านนะเข้ามาแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กดแชร์ทักทายกันได้นะครับทุกท่านนะ สาธุปูมื้อนี้เปิดโชคเปิดลาภ ขอให้แตกสามตัวตรงๆนะสาธุสาธุ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดแชร์ด้วยเด้อ สายหั่งลาวสตาร์ฮานอยนะครับอย่าลืมนะฮานอยนะสายวิ่งรูดไม่ต้องไปดูที่อื่นเลย สายวิ่งรูดดูธูปปู่เลยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยววันนี้ออแจกสายด่วนด้วยนะครับดูให้จบไลฟ์ สาธุสาธุเด้อพี่น้องเด้อ ดูให้จบไลฟ์นะครับอยู่ให้จบไลฟ์เอาสายด่วนไปด้วยนะครับพวกกันนะ เข้ามาแล้วทักทายกันได้ครับสวัสดีคนดูแปดท่านครับมาหนึ่งร้อยท่านเร็วๆ วันนี้ทักหลังบ้านมาเยอะนะครับพวกกันนะทักไลน์ออมาเยอะนะครับเข้าห้องวีนะครับเดี๋ยวออพาเข้านะครับหรือว่าใครเห็นลิงก์ด้านล่างนะครับเห็นลิงก์ด้านล่าง สวัสดีครับพี่สาวพี่น้ำฝนนะครับพี่น้ำฝนขอให้ปังๆเด้อพี่น้องเด้อมือนี้เด้อ อย่าลืมนะครับเพื่อนนะอย่าลืมวิ่งรูดนะครับถ้าเราไปเล่นตัวเจาะตัวเน้นอย่างเดียวนะครับมันอาจจะพลาด วิ่งรูดกันทุนนะครับเพื่อนนะ อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนเด้อพี่น้องเด้อให้วิ่งรูดกันทุนไว้บ้างนะครับ ถึงจะได้ไม่เยอะแต่ก็กันทุนนะครับเพื่อนนะ ธูปปู่ยังไม่พลาดนะครับธูปปู่ยังไม่พลาดนะฮานอยสามนอยวิ่งรูดนะครับเพื่อนนะ ซื้อขึ้นซื้อลงนี่บ่มีพลาดได้พี่น้อง มาเข้ามาเร็วๆเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้ออด้วยเด้อ จีนบ่ายนะครับจีนบ่ายนะ จีนบ่ายออเด่นอยู่ที่ศูนย์กับสี่นะครับวิ่งรูดนะทุกท่านนะ ขอให้เข้าโพยส้มเด้อขอให้เข้าใบใบสมเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวตัวสุดท้ายเดี๋ยวอให้ สายด่วน นะครับใครที่ยังไม่ได้เข้าห้องวีเดี๋ยวอให้หน้าไลฟ์เลยสายด่วนเมื่อวานสายด่วนของเรามาสองห้านะครับเพื่อนนะตัวฟันไม่มานะตัวฟันไม่มาวันนี้ขอให้มาตัวฟันนะถ้ามาสูตรเดิมรอบปกตินะครับเพื่อนนะ ถ้ามาสูตรเดิมรอบปกติกับ วี ไอ พี นะ แต่ก็จิ้มนะครับทุกท่านจิ้ม จิ้มไปในเด้อพี่น้องเด้อพิเศษรอบพิเศษ เบิ่งหัวแล้วนะจะเป็นเลขหนึ่งเด้อพี่น้อง จีนบ่าย สามเก้าสามหกศูนย์พี่น้องโอ้ยศูนย์มาอยู่ตัวว่า มีตัวเจาะวันนี้ สามหกสาม หกศูนย์นะครับจีนบ่ายเข้านะพวกกันนะ จีนบ่ายเข้านะครับโพยส้มนะ สามเก้าสามหกศูนย์นะครับ ไปลุ้น วี ไอ พี ต่อนะครับเข้าวิ่งรูดศูนย์นะครับเข้าตัวเจาะในใบส้มนะครับทุกท่านเห็นไหมที่ออลงให้มันรูดนิเคกับจีนนะครับนิเคกับจีนนะรูดได้นะทุกท่านนะ เห็นไหมครับ ตัวเจาะก็เป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งหกหกศูนย์ตัวเน้นศูนย์สองหกสองหนึ่งสองเมื่อเช้ามันดีดหนีได้พี่น้องหนึ่งสองมาเข้ามาเร็วๆทุกท่านหนึ่งร้อยท่านหนึ่งร้อยแชร์นะครับ หนึ่งร้อยท่านหนึ่งร้อยแชร์เร็วๆ โพยส้มนะครับเข้า นะครับนี่เค นะครับ นี่เคบ่ายก็เข้านะครับเพื่อนนะถ้าใครเล่นกับหัวก็เก้าหนึ่ง หกหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับอย่าลืมกับหัวเด้อพี่น้องเด้อ มารอสมาชิกนะครับเดี๋ยวอให้สายด่วน กับใบสูตรไปเลยนะครับ ใครมาวันนี้ก็ขอให้ปังๆนะครับเพื่อนนะ ใครเห็นเลขหนึ่งพิมพ์เลขหนึ่งขึ้นมาเลยเด้อ มีคนอยู่วะพี่น้อง ส่วนมากเข้าจีนเนาะจีนเช้าจีนบ่ายแตกในใบส้มนะครับเพื่อนเนาะ มาตัวเดียวกันหมดเลย เนาะขอบพระคุณครับพี่วันเพนพี่ลุงขอบพระคุณครับพี่กนิกาขอบพระคุณครับสวัสดีสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับทุกท่านนะมาเร็วๆหนึ่งร้อยท่านหนึ่งร้อยแชร์นะครับหนึ่งร้อยท่านหนึ่งร้อยแชร์ เดี๋ยวอให้ นะครับเดี๋ยวอให้ไปด้วยนะครับทุกท่านนะ วันนี้นะครับเม็ดเดียวขอให้มาเด้อพี่น้องเด้อ เม็ดเดียว ถ้าเล่นก็จะเป็น ของอมีสี่เจ็ดนะครับเล่นเม็ดเดียวนะว่านะสี่เจ็ดนะ เม็ดเดียวสี่เจ็ดสี่หนึ่งนะครับสี่เจ็ดสี่หนึ่งนะครับถ้าจะเล่นนะ ขอให้ปังๆเด้อพี่น้องเด้อ หัวคือเหลี่ยมแหลมเหมือนกันพี่น้องว่าแม่นสิเป็นหนึ่งหนึ่งบ่ ใครเห็นเลขเจ็ดตัวเล็กๆอยู่ใต้เลขหนึ่ง โอ้สัตว์สัตว์เลยพี่น้อง ชัดเลยนะครับ ชัดเลยนะเพื่อนนะ หนึ่งเจ็ด ผู้ใดเห็นเลขเจ็ด เห็นบ่ ใครเห็นเลขเจ็ด อเห็นจุดเลขไหนอเล่นหมดนะครับเพื่อนนะ บอกคุณมากตัวไหนสื่อเหมือนเด้ <laughs> เข้ากับเราขอปู่นะครับเพื่อนนะขอปู่ หนึ่งร้อยท่านเข้ามาเร็วๆเห็นสามเจ็ดพี่ลุงบอกว่าสามเจ็ดสาธุสาธุสาธุ เนาะใครเห็นเนาะ สามเจ็ดสามเจ็ด วันนี้สามเจ็ดเป็น อยู่ในตารางเป็นเลขห้อยเลยนะครับเพื่อนนะสามเจ็ดน่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับ ห้อยคู่เลย หนึ่งหนึ่งครับพี่น้อง ออกตัวเก่าสวะหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่ เมื่อวานหนึ่งเจ็ดนะครับเพราะว่ามีหนึ่งเจ็ดอยู่นะว่านะมีหนึ่งเจ็ดแต่ว่าตัดออกว่ามันมาแล้วนะครับเดี๋ยวออให้ดูในใบนะ เดี๋ยวออให้ดูในใบนะครับเพื่อนนะ โอ้เลขเบิ่นพี่น้องเลขเบิ่น อย่าลืมซื้อนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับวันนี้วิ่งเลย วิ่งรูดหนึ่งเลยนะครับทุกท่านนะ วันนี้วิ่งรูดหนึ่งเลยนะครับทุกท่านนะ หนึ่งหนึ่งสี่ สาธุสาธุเมื่อกี้เลขเจ็ดชัดมากนะครับทุกท่านนะพี่ลุงบอกว่าเลขสามสามเจ็ดนะครับ หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะครับหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะครับทุกท่านนะเล่นกันง่ายๆเลยเนาะ วิ่งรูดหนึ่งไปเลยนะครับฮานอยวันนี้จะมีหนึ่งไหม นะครับมีหนึ่งกับอะไรนะครับลองดู ขอบพระคุณครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้าแชร์นะครับขอบพระคุณมากครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้าแชร์ใครแชร์วันนี้ขอให้ปังๆขอให้แตกสามตัวด้วยพี่น้องเลขมิตรเบิลเนี่ยพี่น้อง มิตรเบิล น้อยเบิ่นแน่นอนจ้าว่ามื้อนี้สาธุสาธุคอยเบิ่นเนาะหลุดเบิ่นเลย <laughs> วันนี้ขอให้เบิ้ลนะครับขอให้มานะครับขอให้เบิ้ลขอให้มานะเดี๋ยวตัวสุดท้าย เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับตัวสุดท้ายเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับเพื่อนนะเดี๋ยวเราไปเข้าห้องวีแล้วก็เอาตัวฟัน ใครจะเอาตัวฟันใครจะเอาสายด่วนใครจะดูสายด่วนเร็วๆใครที่ไม่เข้าห้องวีใครจะดูสายด่วนเอาไปเล่น นอยพิเศษน้อยกาศาสตร์น้อยพิเศษครับพี่น้องเอาไปรูดก่อนนะครับ กดหนึ่งมาเร็วๆผู้ใดสิเอากดหนึ่งมาให้อ่อนเร็ว ร้อยห้าสิบแชร์นะครับร้อยห้าสิบแชร์ขอบพระคุณมากครับ กดหนึ่งมาเดี๋ยวอพาไปเอานะครับ สวัสดีคนดูสิบหกท่านมาเร็วๆเข้ามาเร็วๆห้าสิบท่านหนึ่งร้อยท่านนะครับ ห้าสิบท่านหนึ่งร้อยท่านนะครับ หนึ่งหนึ่งนะครับใครจะเข้าห้องวีนะครับดูนะเดี๋ยวอพาเข้าห้องวี พาเข้าห้องวีก่อนนะครับเพื่อนนะ นะ อพาเข้าห้องวีนะครับ ดูนะครับทุกท่านนะ เห็นลิงก์ตัวสีฟ้านะครับมาเร็วๆตัวสุดท้ายใครจะเอาเข้ามาเร็วๆลิงก์ตัวสีฟ้าจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปได้เลยนะครับ นี่นะใครมีไลน์เข้าได้หมดนะครับทุกท่านนะ ใครมีไลน์เข้าได้หมดนะครับ เปิดไลน์ตัวนี้นะครับเปิดไลน์เข้าไปได้เลยนะครับมีที่ให้แทงบาทละเก้าสิบหกนะเดี๋ยวให้ดู rate จ่ายบ้านเรานะครับ ซื้อรถพี่น้องดีกว่าเข้าไปซื้อแพงๆ rate จ่ายแพงๆเราถึงหลายๆแล้วก็เขาชิงหนีเด้ นะครับมีมีหลายท่านนะครับที่ทักมาหาอนะครับแต่อไม่รู้จักนะอมีแค่บ้านเดียวนะครับที่ พาพี่น้องเราเข้าไปซื้อนะครับพวกท่านนะ ให้ตามอเลยนะครับไม่มีชิงไม่มีหนีนะครับ นี่นะ rate จ่ายสองตัวนะครับเก้าสิบหกนะ บางท่านก็อาจจะเป็น อาจจะเป็นสมาชิกบ้าน เอช ที อยู่นะครับพวกท่านนะ rate จ่ายสองตัวนะครับเก้าสิบหกตัวโต๊ดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวตรงเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับสามตัวตรงนะครับ rate จ่ายนะ เข้าไปซื้อเลยออนรับประกันให้นะครับพวกกันนะบ้าน เอช ที นะครับ โอ้ตัวสุดท้ายพี่น้องตัวสุดท้ายเลขคืองามแท้มือนี่ <coughs> มาเข้ามาเร็วๆหนึ่งร้อยท่านเร็วๆนี่นะครับเข้าไปแล้วบอกว่ามาจากอภัยนะครับพวกกันนะเห็นลิงก์ด้านล่างจิ้มลิงก์เข้าไปบอกว่ามาจากอภัยนะครับ เข้ามาเร็วๆเข้ามาเร็วเดี๋ยวอให้ฮานอยด้วยนะครับ เดี๋ยวอให้ฮานอยด้วยนะครับพวกกันนะใครที่ไม่ได้เข้าห้องวีใครที่จะเอาอยู่หน้าไลฟ์สด มาจิ้มลิงก์ตัวนี้เข้าไปได้เลยนะครับ จิ้มลิงก์ตัวนี้เข้าไปได้เลยนะครับพวกท่านนะ ลิงก์ตัวนี้ เดี๋ยวอดูลิงก์ใหม่ก่อนนะครับ นี่นะครับเป็นห้อง วี หนึ่ง นะครับเข้าไปได้เลยตอนนี้สองร้อยท่านนะครับทุกท่านนะ ตอนนี้สองร้อยคน นะครับ เข้าไปแล้วพี่น้องเราเนาะสองร้อยท่านแล้วเข้าไปได้เลยนะทุกท่านนะใครที่จะ เอา แนวทางของอขอกับแอดมินได้เลยนะครับ ขอกับแอดมินได้เลยในห้องนี้นะครับในห้อง วี หนึ่ง นะครับทุกท่านนะ วี หนึ่ง สองร้อยท่านนะครับจิ้มเข้าไปได้เลยมีที่ให้ซื้อนะครับอรับประกันให้นะครับ มาเร็วๆมาเร็วๆนะครับพวกท่านนะอขอห้างคานะครับอันนี้เป็นห้อง เอฟ ซี นะครับอันนี้เป็นห้อง เอฟ ซี นะครับ เป็นห้อง เอฟ ซี เดี๋ยวอเปิดให้เข้านะครับพวกท่านนะตอนนี้สี่ร้อยเก้าสิบสามคนเข้าได้อยู่เจ็ดคนนะครับพวกท่านนะเข้าได้อยู่เจ็ดคนใครที่จะเข้าเดี๋ยวอพาเข้านะครับ เดี๋ยวอเปิดให้เข้านะครับพวกท่านนะ ดูเลขวันนี้สวยมากเลยนะครับ บ่ต้องแปลงเลขเลยครับพี่น้อง มาเข้ามาเร็วๆเข้ามาเร็วๆนะครับ เข้ามาเร็วๆนะ อ่าพี่น้องเราแตกสวดๆอยู่มัดมือครับพี่น้องห้อง เอฟ ซี หนึ่งถือบ่ถือกับแตกสวดๆอยู่จังซี่แหละ <laughs> อบอุ่นเนี่ยเพิ่นว่า นี่นะครับเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ นะ สายด่วนฮานอยวันนี้นะครับสายด่วนฮานอยวันนี้นะ สายด่วนฮานอยวันนี้นะครับ ดูนะครับ ชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะสายด่วนนะ สายด่วนฮานอยวันนี้นะครับ นี่จะเป็นโพยเต็มนะครับอชอบสี่เจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดหกจะลืมกลับหัวนะครับจับกลับหัวไว้บ้างเด้อพี่น้องเด้อ ห้าบาทสิบบาทนะครับห้าบาทสิบบาทกลับหัวไว้น้ำเด้ออเน้นรอบปกติกับ วี ไอ พี นะครับ เน้นรอบปกติกับ วี ไอ พี นะครับใครจะกันรอบพิเศษก็ได้นะครับกันพลาดเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับได้กันหมดแล้วเนาะ มาใครที่จะเอาธูปปู่เห็นเลขอะไรให้พิมพ์มานะครับ เห็นเลขอะไรให้พิมพ์มาพร้อมกันหรือยังนะครับ พร้อมกันหรือยังขอให้ปังๆเด้อพี่น้องเด้อมาขอให้เบิ้ล นะ เห็นเลขอะไรให้พิมพ์มาก่อนออกจากไลฟ์เร็วๆ เลขยังตัวนี้หน่อย เห็นเลขอะไรให้พิมพ์มาขอปู่เอา นะครับ พิมพ์มาเร็วๆพี่น้องโอ้ยเลขคืองามแท้มื้อนี้ หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งพี่น้องสิบ่ตองบ่เนาะ มาแล้วเด้อหกหกหกเด้อพี่พี่นุ่นเด้อ <laughs> เห็นว่าหกหกหกอ่ะโอ้ยเลขอีหยังคือมาหกหกหกมาแบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาแบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วหกหกหกปะนะ อ่านะพี่น้ำฝนนะครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดว่าสันมันว่าเอาตามไปนะครับใครที่ชอบนะครับใครพิมพ์ตัวไหนก็ตามเอาเด้อพี่น้องมามาพิมพ์มาขอให้มานะครับทุกท่านนะสิบสามท่านเร็วๆพิมพ์มาให้หมดเดี๋ยวเอาลงไลฟ์นะครับทุกท่านนะ วันนี้ต้องปังวันนี้ต้องปังนะครับเดี๋ยวอจะไป ให้สายวิ่งรูด นะครับเดี๋ยวจะให้สายวิ่งรูดอยู่ในห้อง เอฟ ซี นะครับสองห้องนะ สายวิ่งรูดห้างนะครับสายวิ่งรูดห้างนะครับอยู่ในห้อง เอฟ ซี สามห้องนะครับห้อง เอฟ ซี สองก็มีแอดมิน ดูแลอยู่นะครับเดี๋ยวอจะไปลงให้นะครับใครที่อยู่ อย่าออกนะครับเพื่อนนะเพราะว่าเรามีเรามีบอร์ดดูแลนะครับบอร์ดดูแลใครที่จะมาเชิญจะมาลบนะครับเรามีบอร์ดดูแลให้ใครที่จะมาลบสมาชิกเราออกจากห้องนะครับโดนดีดออกหมดนะครับเพื่อนนะ ห้ามเชิญเพื่อนนะครับใครจะเอาเพื่อนเข้าในห้อง เอฟ ซี สอง ให้บอกอเดี๋ยวอดึงเข้านะครับเดี๋ยวจะโดนบัญชีดำนะครับเพื่อนนะ ให้บอกอเด้อ ใครที่จะตามวันนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับขอบพระคุณพี่สาวพี่ชายทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมให้กำลังใจกันนะครับ ถึงบ่สื่อก็มาให้กำลังใจกันพูดคุยกันนี่ครับเป็นพี่พี่น้องครับ ก็คือการให้กำลังใจกัน ถึงบ่สื่อถึงบ่ตาม ก็คือการให้กำลังใจกันนะพี่น้องเนาะ มาก็คือ เอฟ ซี อยู่น้ำกันไปโดนๆเนาะ บ่แน่เด้เดี๋ยวอ๋อสิพาเอาไปเอารางวัลที่หนึ่ง <laughs> วันนี้ก็ขอให้ปังๆนะครับขอให้ปังๆ เอาไปเล่นห้างลาวสตาร์นะครับใครจะลูดยันดาวก็ได้นะครับสายวิ่งลูดนะครับลองตามดูเลขไม่เยอะวันนี้เลขมีสองตัวนะพวกกันนะหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งนะหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะทุกท่านนะวันนี้ก็ขอให้ปังๆขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับหนึ่งกับเจ็ดก็ตัวเดียวกันนะ สาธุสาธุครับพี่วันเพ็ญครับ <laughs> ขอให้มาเด้อ ขอให้มาเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งเจ็ดเลขตัวเมื่อวานนี่สิมาอีกบ่ ของอมีนะหนึ่งเจ็ดนะแต่อลบออกนะครับทุกท่านนะเพราะว่ามันมาเมื่อวานขอให้แตกสามตัวปังๆร่ำรวยร่ำรวยครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับพี่น้ำฝน ขอให้ปังๆครับพี่นกน้อยครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ ใครจะเข้าห้อง วีก็จิ้มลิงก์ที่อปักหมุดไว้ให้นะครับเข้าห้อง วี เข้าไปได้เลยนะครับบอกว่ามาจากอภัยนะครับแอดมินจะส่งลิงก์ให้นะครับ ฮานอยอให้แล้วเนาะเอาไปเล่นเฉพาะกิจนะครับเอาไปเล่นก่อนนะครับทุกท่านนะ วันนี้ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ